สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้ฮะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวคราวดารานางแบบนักร้องหรือชอบติดตามข่าวคนสำคัญสำคัญ หรือคนที่มีชื่อเสียงทางสังคม ต้องได้เห็นสิ่งนี้แน่นอนครับ นั่นก็คือบทสนทนาภายในกลุ่มไลน์ของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความสวยความงามครับ อาจจะเป็นน้องชะอม น้องชะเอม น้อง อะไรก็ช่างเถอะครับ ที่เขาส่งต่อถึงเรื่องการคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นครับ วันนี้เท็ดดี้มีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับ ว่าไอ้การส่งข้อความประเภทนี้นะครับ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับผมเหตุที่ไม่ควรจะไปเชื่อครับ เพราะจริงๆแล้ว ข้อความในนั้นมันแก้ไขได้ด้วยโทรศัพท์มือถือแบบไม่ยากอะไรเลยครับฮะมันทำได้จริงเหรอแล้วมันทำยังไง คุณผู้ชมดูต่อสิครับเดี๋ยวเท็ดดี้ทำให้คุณผู้ชมดูว่าเฮ้ยมันทำได้นะแล้วมันทำง่ายมากๆเลยครับ ไปดูกัน การที่มีการแชร์ข้อความต่างๆครับ ส่งมาว่าบอกว่าเฮ้ยนี่คือแชทของคนนั้นคนนี้คนนั้นนะ มันเป็นแบบนี้ครับแล้วเราบางทีก็อาจจะเผลอเชื่อไปง่าย ๆ ด้วยเหตุที่มันเป็นเรื่องน่าสนใจครับ แต่เดี๋ยวเท็ดดี้ทำตัวอย่างให้ดูเนาะเช่นตอนนี้เท็ดดี้ใช้ไลน์อยู่นะครับคุณผู้ชมฮะเท็ดดี้คุยกับคนคนหนึ่งครับ คนคนนั้นก็มีชื่อว่าเท็ดดี้เช่นกันครับ ผมคุยกับเขาแบบนี้ฮะผมบอกว่าเฮ้ยเธอฉันชอบเธอนะ เธอรู้ไหมฉันชอบเธอตอบฉันหน่อยแบบนี้ครับ สมมุติว่ามีคนไม่หวังดีนะฮะเขาทำการเก็บข้อความการสนทนาตรงนี้ไว้ และส่งออกมาเป็น text นะครับไม่ได้ส่งมาเป็นบันทึกภาพหน้าจอฮะบางคนเขาส่งในเรื่องการบันทึกภาพหน้าจอแบบนี้ และส่งเป็นไฟล์รูปภาพมา มีความน่าเชื่อถือมากกว่าการส่งเป็นข้อความแบบ text ครับผมหรือตัวอักษรอย่างเดียว text คืออะไรยังไงครับ มันทำอย่างนี้ฮะเวลาที่ผมต้องการบันทึกบทสนทนาตรงนี้เนาะผมก็จะเข้ามาที่ตรงนี้ครับกดขีด 3 ขีดตรงนี้ฮะแตะโชว์เข้าไปฮะจากนั้นผมก็เลือกขึ้นมาครับที่คำว่าการตั้งค่าอื่น ๆ ตรงนี้ครับ ผมเลือกคำว่าการตั้งค่าอื่น จากนั้นผมจะเลือกคำว่าสำรองประวัติการแชทครับผมตรงนี้ฮะสำรองประวัติการแชทกดชอบเข้าไปฮะสำรองประวัติการแชทเป็นไฟล์ข้อความ ผมเลือกแบบนี้เสร็จแล้วครับเขาก็จะเลือกให้ผมเขาจะถามผมว่าเฮ้ยแกสำรองอะแกจะเก็บไว้ที่ไหน ผมก็เลือกที่ไลน์เนี่ยแหละครับ ผมเลือกที่ไลน์แล้วเก็บไปในกลุ่มที่ผมต้องการจะแชร์ภาพเข้าไปฮะคุณผู้ชมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นเจ้าไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาฮะ ซึ่งเป็นไฟล์ txt หรือก็คือ text นั่นเองครับ หมายความว่ามันไม่มีรูปภาพ มันไม่มีตัวอักษร แต่มันจะมีเพียงแค่ข้อความเท่านั้นครับ จากนั้นครับเรามาเลือกเปิดเจ้าไฟล์ตัวนี้ครับไฟล์ text ตัวนี้ฮะเมื่อแตะเข้าไปครับมันขึ้นอยู่กับว่าโทรศัพท์คุณผู้ชมมีแอปพลิเคชันอะไรที่สามารถใช้งานได้บ้างครับ แต่ตัวที่ผมแนะนำให้ใช้เลยก็คือนี่ฮะคำว่าเอกสารตัวนี้ครับแก้ไขได้ง่ายที่สุดฮะมาแตะที่เอกสารปั๊บเข้าไปนะครับ จากนั้นฮะเลือกอีเมลที่คุณผู้ชมต้องการจะใช้งานในการล็อกอินเข้าสู่ไฟล์เอกสารครับ คุณผู้ชมเลือกตัวไหนก็ได้ฮะให้ผลเหมือนเหมือนกันครับ แต่ถ้ามีอันเดียวก็กดอันเดียวนั่นแหละตกลงเข้าไปเลยครับ จากนั้นฮะคุณผู้ชมครับ เขาจะเปิดเจ้าไฟล์ตัวนี้มาเป็นไฟล์ txt หรือไฟล์ text ให้คุณผู้ชมได้ดูการสนทนาอย่างที่เราเห็นกันตรงนี้ทั้งหมดเลยครับผมเมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณผู้ชมเห็นนี้ใช่ไหมเนี่ยที่เรามีนี่เธอฉันชอบเธอไหนรู้ไหมเธอชอบฉันไหมตอบหน่อยนะครับผมที่เราคุยกันไว้เมื่อสักครู่นี้กับเจ้าเท็ดดี้ตัวนี้ฮะเดี๋ยวดูซิใช่ไหมนะอ้าวนี่ไงใช่ไหมนี่คือของจริงนะครับ จากนั้นเรากลับมาดูเจ้าตัวนี้ฮะเมื่อเราต้องการจะบอกนะครับ เช่นตรงนี้เราเกลียดคนคนนี้มากๆเลย เราอยากจะใส่ไฟคนคนนี้แทนที่จะบอกว่าเขาบอกว่าฉันชอบเธอนะ เราอยากจะเปลี่ยนว่าฉันเกลียดเธอนะทำยังไงฮะคุณผู้ชมฮะโอ้ยง่ายมากเลยครับ แตะที่ข้อความนี้ครับ จากนั้นก็เปลี่ยนฮะ เมื่อเจ้าตัวนี้ครับคุณผู้ชมสามารถที่ขยายข้อความเป็นตรงไหนก็ได้ครับ และหลังจากนั้นฮะคุณผู้ชมมาคลิกตรงเจ้าเครื่องหมายปากกานี้ก็ได้ครับ คลิกที่เครื่องหมายปากกานี้นะฮะ และจากคำว่าชอบครับ คุณผู้ชมมาพิมพ์เป็นคำว่าฉันเกลียดเธอนะ ฉันเกลียดเธอนะฮะ แค่นี้ครับ แล้วคุณผู้ชมจะทำยังไงต่อล่ะ จะ capture หน้าจอนี่หรอ จะบันทึกจะแชร์ จะทำอะไรก็เอาเลยครับทีนี้ฮะ เพราะฉะนั้นครับเมื่อคุณผู้ชมทำการแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะ และผมทำการ capture หน้าจอตรงนี้ครับป๊อปเข้าไปฮะ และส่งให้คนอื่นๆดูนะฮะ แทนที่ผมจะบอกชอบบอกรักคนคนนี้กลายเป็นว่าผมไปบอกเกลียดเขานะฮะ คุณผู้ชมลองคิดดูสิครับ และแบบนี้มันจะยากเย็นอะไรสักแค่ไหนกันเชียวล่ะ อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้ฮะ การตกแต่งรูปภาพการแก้ไขข้อมูลอะไรทำได้ง่ายมากๆครับผมไม่อยากให้คุณผู้ชมต้องเดือดร้อนเพราะการแชร์ข้อมูลผิดๆครับ และหากคุณผู้ชมชอบใจอย่าลืมกด Subscribe ติดตาม Zad Channel ครับ พบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวัน2ทุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ